แล้วก็มา ตัดไม้ เพื่อไปทดลอง เตาเผา เราจะตัดโดยเฉลี่ยประมาณ 25-30 เซน ก็ลองใช้เศษไม้ไผ่ ที่มัน แห้งแล้ว ลองเผาชนิดแห้งดูก่อน อันนี้เป็นเศษ ไม้ไผ่ค้างปี ไม้ไผ่ที่บางตัวก็เริ่มจะผุแล้ว กันแก๊สออก ต้องเอาดินเหนียว อุดอย่างนี้ คือตรงนี้จะไม่มี ลมออก อากาศออกด้านข้างจะต้องให้ออกบนอย่างเดียว ตอนนี้ไฟติดยัง ไฟติดแล้ว เราก็เติมฟืนไปเรื่อยๆ จนกว่า ฟืนในถังจะไหม้ พอฟืนในถังไหม้เราก็ไม่จำเป็นต้องเติมฟืนข้างล่าง
แล้วรู้ได้ไงว่าไหม้ไม่ไหม้
จะมีเปลวไฟขึ้นตรงนี้
ระยะในการเผานานไหม
ยังไม่รู้อันนี้ครั้งแรก บางเจ้า ขาดน้ำมันเหลือใช้ เผาตรงนี้ให้มันดูด ยก อ้าว โอ้โห สวยสวยสวย
เอาเปิดฝาสิคะ ไหนดู
จบ
ว้าว
สวย
นี่
นี่คือถ่านที่อบแล้ว
ไหนหยิบขึ้นมาดูสิคะ
โอ้โห
อุ้ยมันทำไมมันเงาอย่างนี้
มันเงาก็คือ
ไหนลองเคาะสิคะเคาะหน่อย
ความชื้นไม่มี ข้อนี้จะออกปิ๊งปิ๊งเลยนะครับ
อ้าว
นี่
ไม่
นี่
โอเค
ได้หมดเลยอ่ะ
เป็นที่เรียบร้อยประสบความสำเร็จ
ได้ อะไรจะติดง่ายดูนะ